coolant ลิตรละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ไม่แพงหรอกครับ ถ้าคุณมีเงิน มันจะแพงต่อเมื่อคุณเงินน้อยหรือว่าไม่มีเงินเองท่านผู้ชม นี่ก็คือข้อแตกต่างของรถเบนซ์รถยุโรปกับรถค่ายญี่ปุ่น ถ้าวันนี้คุณอยากจะขับรถเบนซ์หรูๆนะแพงๆ เพื่อ ทำให้คุณดูดี ดูแพง ดูมีคลาสเนี่ย คุณก็จะต้องมีเงินค่าซ่อม สูงกว่ารถค่ายญี่ปุ่นประมาณ สามถึงสี่ เท่า ถ้าเป็น coolant หรือว่าน้ำยาหล่อเย็นของค่ายญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เต็มที่ก็ สองร้อย ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าของเบนซ์เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็ท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูว่า ถ้าจะซื้อรถเบนซ์มือสองสักหนึ่งคัน หรือว่ารถเบนซ์ป้ายแดงสักหนึ่งคันเนี่ย สามารถที่จะ มีค่า maintenance ในระดับ หลัก หมื่นหลักแสนหรือไม่ แต่ถ้าหากว่าอยากจะขับรถเบนซ์ในฝัน เป็นรถเบนซ์มือสองที่มีการดูแลอย่างพรีเมียม มีการการันตีอะไหล่ A ถึง Z หนึ่ง ปีถึง สาม ปี เพื่อไม่ต้องการให้ค่าซ่อมบานปลายหลายแสนบาท ก็ติดต่อมาที่เบนซ์ VIP ได้ ผมวินคานะก็จะช่วย ให้คำแนะนำว่า คุณ ควรเหมาะกับรถแบบไหน คุณมีงบประมาณเท่าไหร่ คุณต้องการเอาไปตอบโจทย์ คุณต้องการเอาไปแก้ปัญหายังไง แล้ว ซ่อมกับอูเบนซ์ VIP ให้อูเบนซ์ VIP ดูแลนั้น คุณจะประหยัดเงินประหยัดเวลา มีความสุขยิ่งกว่ากว่าที่อื่นอย่างไร ปรึกษาเบนซ์ VIP ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ปรึกษาฟรีไม่มีข้อผูกมัดใดๆ เบนซ์ VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทราเบนซ์ VIP ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ